ไม่ถึง100 ปี ย่อยสลายถุงพลาสติกเนี่ย สามารถย่อยสลายได้ยกมือ ยังไม่แน่ใจ ใครคิดว่าเกิน100 ปียกมือ อ๋อ มีพี่คนหนึ่งเกิน100 ปี ถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ ที่จะย่อยสลายเนี่ย โดยปล่อยไว้แล้วให้มันไปย่อยสลายเองเนี่ย ใช้เวลาถึง400 ปี 400 ปีนะครับ สมมุติเนาะ อายุเราสัก100 ปีโดยเฉลี่ยนะเกิด4 รอบนะ เกิด4 รอบนะครับถึงจะย่อยสลายได้ ถึงจะหมดไป นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าขยะพลาสติกยังคงอยู่เนี่ย เวลามันปลิวไปถูกไหม ปลิวไปนะครับน้ำ ไหลลงท่อระบายน้ำไปพลาสติกมันยังอยู่นะครับมันยังไม่ได้หายไปไหนนะ มันก็ไปอุด ท่อระบายน้ำใช่ไหม ได้ข่าวกรุงเทพไหม กรุงเทพเมืองใหญ่ๆครับอันนี้นะครับ <coughs> ถ้าหากว่าเราแยก ฝาขวด ต่างหากที่เป็นสีนะครับ แล้วก็ แยกเป็นขวดเปล่าต่างหากเนี่ย เวลาที่เอาไปขาย นะครับ จะได้ราคา เพิ่มขึ้น นะครับแต่ถ้าตีรวมหมดนะครับเขาคิดราคา ที่เราขายกันทุกวันเนี่ยก็คือจะได้ราคาที่ ภาพรวมนะครับแต่ถ้าหากว่า เราแยกประเภท พลาสติกขยะพลาสติกหมายถึงว่าขยะรีไซเคิลเนี่ยหมายถึงว่าประเภทที่เป็นสีนะครับประเภทที่ใสที่เป็นแบบขาวนะครับ อันนี้ ก็จะทำให้ได้ราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ขยะรีไซเคิลเราได้นะครับอันนี้ก็ฝาก น้องเจ้าหน้าที่ของอบต.เนาะได้ช่วย เขาเรียกอะไรช่วยให้ความรู้แล้วก็ในส่วนของ การที่จะประสานผู้รับซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะคัดแยกมาอย่างที่พูดเนี่ยเราสามารถที่จะคัดแยกจากที่บ้านได้นะฮะ มีกล่องกล่องหนึ่งนะครับ หรือมีถุงถุงหนึ่งก็ได้มันถึงว่าก็อันนี้เฉพาะฝา นะครับ อันหนึ่งก็เฉพาะขวดอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นสิ่งที่ สร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าเวลาเขารับซื้อเนี่ย ถ้ามีสิ่งต่างๆรวมกันทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะตีราคาขั้นต่ำ นะครับ แต่ถ้าแยกประเภทเสร็จเนี่ยหมายถึงว่ารวมแล้วมันก็จะได้ราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เราไม่ได้ แยกถูกไหมเอาไปขวดพลาสติกก็ขวดพลาสติกนะครับเอามาขายเลยเอาขายเท่าไหร่ก็ไปดูที่ ราคานะครับ อันเนี้ย จะมีใช่ไหม จะมีอะไรนะขวดมีพลาสติกใช่ไหมครับพลาสติกสีดำราคา นะครับ มี
เห็นเป็น กิจการที่ดีมากนะครับผมแล้วก็พี่น้องของพวกเราเนี่ย ก็ได้ ใช้โอกาสอันนี้นะครับลด นะครับ คือพวกเราถ้ารู้จัก แยกขยะนะครับ ปัญหาขยะมันจะไม่มีเลยนะครับ คือเราสามารถนำไปใช้ให้เป็นเงินได้นะครับ อย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็มีสวัสดิการในการถ้า มีใครในครัวเรือนของพวกเรา ได้เสียชีวิตไปก็จะมีสวัสดิการช่วยเหลือกัน นะครับ ก็เดือนนี้ก็ประมาณ10,000 กับ 600 บาทนะครับ ก็ได้เยียวยากันไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือขยะมันจะได้ลดธนาคารขยะ แล้วก็ ทุกวันอังคาร แล้วก็วันพฤหัส จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ พวกเด็กๆผู้ชายทั้งหมด ก็จะไปเก็บตั้งแต่รอยต่อของตำบลเสี้ยว ถึงรอยต่อของ ตำบลหนองบัวครับ คือตรงห้วยหน้า ไอ้ไร่คุณอะไรคุณทิพย์นั่นนะครับผมเราทางนู้นก็ตั้งแต่กม 27 นะครับ รอยต่อของพวกเราทุกวันอังคารทุกวันพฤหัสของพวกเราจะเก็บนะครับ มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับผม อันนี้ถ้าพวกเรารู้จักแยกขยะนะครับ ขยะจะไม่มีเลยนะครับผมขอฝากพี่น้องของพวกเรา ช่วยๆกันนะครับ พยายามแยกขยะในครัวเรือนของพวกเรา เศษอาหารก็ไปทำเป็นปุ๋ยได้ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างกลายมาเป็นเงินได้นะครับ สำหรับผมก็ขอฝากพี่น้องชาวบ้านห้วยลาดไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ตมเรานะคะ ตามแผนปฏิบัติการ เมืองเลยเมืองสะอาดนะคะ เราได้ดำเนินการขับเคลื่อน ภารกิจเกี่ยวกับ แผนปฏิบัติการนี้หลายโครงการด้วยกันนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่เราดำเนินการนะคะ เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะคะ ในแผนปฏิบัติการจังหวัดสะอาดนี้นะคะอบต.สานตมของเรานะคะ อาจจะเป็นอบต.หนึ่งเดียวก็ได้ที่เราถือว่าเราประสบความสำเร็จใน 100% เกือบทุกกิจกรรม ทั้งที่เรามีข้อจำกัดอย่างมากมายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นรถขยะรถเก็บขนขยะเราก็ไม่มีนะคะ ถังขยะที่เราซื้อติดตั้งให้แต่ละครัวเรือนเราก็ไม่มีเราไม่ได้ทำให้ แต่เราประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชน จากส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะขออนุญาตว่าเราได้ขับเคลื่อน การจัดการขยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนธนาคารขยะ โครงการ Big Cleaning Day นะคะ โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน โครงการรับสมัครอาสา สมัครรักโลกนะคะ แล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็วที่มีการเก็บขยะตามที่ท่านนายกได้นำเรียนนะคะ โครงการธนาคารขยะนะคะของเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันนี้ระยะเวลา 6 ปี 6 เดือน ท่านเชื่อไหมคะว่า เรามีสมาชิกทั้งหมดนะคะ 571 ครัวเรือนนะคะ คิดเป็น 71% ของครัวเรือนในตำบลสานตมของเรานะคะ เราสามารถช่วยเหลือสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นมานะคะ ทั้งสิ้น 119 รายนะคะ รายละ 10,000 กว่าบาท เป็นเงินทั้งสิ้น 1,257,080 บาท ท่านเห็นไหมคะ จากขยะ ที่แต่มันสามารถเป็นเงินล้านได้นะคะ ท่านพี่น้องอาจจะไม่ทราบทุกเดือนท่านก็เอามาขายมาขายมาขายแล้วก็เก็บสะสมในบัญชี แต่เราสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทั้งสิ้นเป็นเงิน 1,257,000 บาทนะคะ เยอะนะคะ แล้วก็เราก็จะทำพิธีมอบในส่วน เป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกในงานฌาปนกิจของทุกครัวเรือนที่มีสมาชิกเป็นกองทุนธนาคารขยะเรานะคะ แล้วก็เราก็ยังรับสมัครสมาชิกอยู่ทุกเดือนที่เวลาเราออกมารับซื้อขยะนะคะ ค่ะกองทุนธนาคารขยะของเรานะคะเราก็จะรับซื้อขยะเนี่ยในช่วงต้นเดือนของทุกเดือนเวียนไปตามหมู่บ้านนะคะวันที่1ก็จะเป็นหมู่1วันที่2หมู่2เวียนไปอย่างนี้นะคะ ความสำเร็จหนึ่งท่านทราบไหมคะว่ามาจากไหนความสำเร็จหนึ่งก็คือมาจากว่า ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ของเรานะคะเราเป็นแบบอย่างที่ดีเราเป็นผู้นำให้กับลูกบ้านทำให้เห็นว่า เราไม่ได้สั่งแต่ลูกบ้านทำไม่ได้สั่งแต่พี่น้องประชาชนทำ ท่านนายกท่านรองนายกคณะผู้บริหารข้าราชการเราเป็นสมาชิกกองทุนธนาคารขยะทุกคนในทุกเดือนเราจะมีการนำขยะมาขาย ไม่ได้ขายเฉพาะพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เราเนี่ยก็จะมีขยะแล้วก็เป็นสมาชิก ทุกครัวเรือน ค่ะ
ตมของเรานะครับ ก็เป็นประจำทุกเดือนทางองค์การบริหารส่วนตำบลสานตมของเราก็จะได้มีหนังสือแจ้งเวียนเกี่ยวกับกำหนดการในการซื้อขายขยะ ของเรานะครับ ในช่วงปลายเดือนของเดือนก่อนที่เราจะมาซื้อขายขยะนะครับ โดย ขอความร่วมมือในส่วนของผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ได้ แจ้งกำหนดการนะครับ ว่าเราจะมาซื้อขายในวันไหนนะครับ แต่โดยที่เราเข้าใจร่วมกันนะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะซื้อในวันที่ที่ตรงกับหมู่นั้นนะครับ อย่างเช่นหมู่1ก็ซื้อวันที่1หมู่2ซื้อวันที่2อย่างนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะได้รู้ล่วงหน้า แล้วก็จะได้จัดเตรียมขยะมาขาย ทีนี้พอถึงวันที่เราดำเนินการซื้อขายขยะเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงแรก ๆ ที่เราดำเนินการเราจะมีการจับบัตรคิวเนี่ยครับผมแต่ว่าหลังจากที่เราได้ดำเนินการมา 6 ปีกว่าๆนี้นะครับ เราก็เข้าใจ กระบวนการร่วมกันชาวบ้านมีความเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้ระบบบัตรคิวครับ ก็คืออย่างเราเจ้าหน้าที่จะมาซื้อขาย 8:30 น.ชาวบ้านบางท่านมาตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับนำสมุดบัญชีมาวางไว้ครับ เราจะ รันคิวโดยการไล่ไปตามสมุดที่มาเรียงไว้นะครับ ท่านใดที่นำสมุดมาวางก่อนก็ได้ซื้อขายก่อนอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องมีระบบบัตรคิว เพราะว่าชาวบ้านเข้าใจร่วมกันอย่างนี้ครับ ก็หลังจากเวลา 8:30 น.เจ้าหน้าที่มาพร้อมแล้วนะครับเบื้องต้นก็จะชี้แจงทำความเข้าใจระเบียบขั้นตอนนะครับ แต่หลังๆก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าใจร่วมกันแล้ว ประเด็นที่เราจะชี้แจงเบื้องต้นก็อาจจะชี้แจงว่าในเดือนที่ผ่านมานะครับ มีผู้เสียชีวิตกี่รายนะครับ แล้วจะต้องหักเงินในบัญชีกี่บาทอย่างนี้นะครับ โดย1รายเราหักกี่บาทครับ เสียชีวิต1ราย 20 บาทนะครับต่อ 1 บัญชีนะครับ 1 บัญชีเราหัก 20 บาท โดยตอนนี้สมาชิกเรามี 500 กว่าคนนะครับ คนละ 20 บาทก็เป็นเงินสงเคราะห์ให้กับ สมาชิกผู้เสียชีวิตนะครับสงเคราะห์ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับ ประมาณ 10,600 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็หลังจากมาถึงปุ๊บนะครับ เจ้าหน้าที่ลำดับแรกก็จะเรียกคิวนะครับ เรียกคิวตามสมุดบัญชีที่มาวางไว้ แล้วทางในส่วนของผู้ซื้อนะครับ ก็จะชั่งวัดขยะนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะลงบันทึกว่าขยะประเภทต่างๆนำมาขายกี่กิโลนะครับ เจ้าหน้าที่ลำดับที่ 2 ก็จะมาคำนวณนะครับว่า ขยะประเภทนี้กิโลละกี่บาท ขายได้กี่กิโลเป็นเงินกี่บาทนะครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการลงบัญชีนะครับ โดยเราจะมีบัญชีคู่ฝากนะครับ ก็คือสมุดบัญชีตัวนี้นะครับ สมุดบัญชีตัวนี้นะครับพี่น้องก็จะถือไว้นะครับกับตัวเองนะครับ โดยเราจะลงบันทึกนะครับ ลงบันทึกทุกเดือนว่าเดือนนี้นะครับ มีการนำขยะมาขายได้เงินกี่บาทนะครับ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็มีการหักค่าสงเคราะห์ฌาปนกิจไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะบวกลบในนี้ ซึ่งเงินในบัญชีของทุกๆท่านนะครับ จะไม่ต่ำกว่า 300 บาทตามระเบียบของทางตำบลนะครับ เพื่อจะได้มีเงินในกองทุนเพียงพอในการนำไปสงเคราะห์ให้กับครอบครัวผู้วายชนครับ ถ้าหากครอบครัวใดนะครับ ในเดือนใดนำขยะมาขายน้อยนะครับ อาจจะมีการใช้ขยะน้อยไปนะครับ เราก็อาจจะมีการเก็บเงินเพิ่มโดยเป็นข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็บันทึกในระเบียบด้วยนะครับ ว่าใน 1 เดือนจะต้องมีเงินเข้าบัญชีไม่น้อยกว่า 20 บาทครับ ก็คือมันจะเพียงพอสำหรับการนำไปสงเคราะห์ให้กับครอบครัวผู้วายชนอย่างน้อย 1 รายนะครับ เพราะฉะนั้นเงินในบัญชีของทุกท่านก็จะ100 บาทในทุกๆเดือนครับผม หลังจากลงบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีเป็น แบบบันทึกรายการนะครับในการซื้อขายนะครับผมตัวนี้ก็จะเก็บไว้กับเจ้าหน้าที่เพื่อนำไปทำข้อมูลนะครับ ข้อมูลในการซื้อขายในแต่ละเดือนนะครับ ส่วนสมุดบัญชีคู่ฝากแล้วก็มอบให้กับพี่น้องประชาชนเก็บไว้ครับผมหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้สรุปนะครับรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนรายงานผู้บริหารต่อไปครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการบริหารโครงการของเราครับ ครับผมก็ท่าน มีข้อสงสัยในประเด็นไหนไหมครับผม ที่จะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมในส่วนนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของกระบวนการซื้อขายนะครับ คือร่วมกับ ในส่วนของหน่วยงานก็คือคณะกรรมการของโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดด้วยนะครับ ว่าในแต่ละเดือนจะซื้อขายขยะแต่ละประเภทในราคาเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะแจ้งให้กับพี่น้องทราบในทุกๆเดือนพร้อมกับหนังสือที่เราแจ้งเวียนกำหนดการไปแล้วนะครับ ว่าขยะแต่ละประเภทเราซื้อขายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีป้ายมาติดในทุกๆเดือนนะครับ ให้พี่น้องได้รู้ว่าพลาสติกเท่าไหร่ ขวดโลละเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ
ที่3บ้านห้วยลาดตำบลสานตมอำเภอภูเรือนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ พี่จินดานะครับ ซึ่งเป็นสมาชิก กองทุนธนาคารขยะนะครับของ อบต.สานตมนะครับ ซึ่งเราก็จะมา ให้พี่เล่าให้ฟังนะครับว่าเข้ามาอยู่ใน แวดวงของธนาคารขยะได้ยังไงครับ
ครับ ก็ แต่ก่อนนะครับบ้านเรานี่ แบบบริหารจัดการขยะไม่ค่อยเป็นนะครับ
ครับ
จนมาวันหนึ่งทาง อบต.นะครับ ท่านมาบอกว่าจะมีการ รับซื้อขายขยะรีไซเคิลนะครับ
ครับ
ตอนนี้มันก็เลย แบบ ทำให้ เราลดขยะในครัวเรือนของเรานะครับ มีการคัดแยกขยะได้ ขยะที่มันเป็นเศษอาหาร พวกนี้เราก็เอาไปลงถังขยะเปียกนะครับ
ครับ
แล้วขยะที่เป็นพวกพลาสติกพวกขวดเศษเหล็กพวกนี้เราก็เอามาขายเป็นขยะรีไซเคิลได้ครับ
ครับ
เป็นการเพิ่มรายได้ เป็นการลดขยะในครัวเรือน แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวด้วยครับ แล้วก็ ยังมี สวัสดิการที่ให้กับครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรามาขายเพียงคนเดียวในครอบครัว แต่ คนในครอบครัวทั้งทุกคนในครอบครัวนะครับ มีส่วนได้ในสวัสดิการตัวนี้ด้วย
ครับก็นอกจาก เอาขยะมีรายได้เข้าครัวเรือนเราแล้ว ยังมีสวัสดิการที่ดูแลสมาชิก
ดูแลสมาชิกในครัวเรือนทุกคนนะครับ
โอเค นี่เขาสมาชิกเนี่ยเขาได้รับสวัสดิการยังไงบ้างครับ
ก็ สมมติว่าคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตลงนะครับ
ครับ
ก็จะได้เงิน ฌาปนกิจจากของอบต.มา
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 10,600 ครับ
ครับ
ครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นค่าอาหารเลี้ยงดูแขกคนไว้ก่อนก็ยังดีครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
สิ่งที่สมาชิก
จากเรามองว่าอาจจะไม่มีค่าแต่เราทำให้มีค่า แถมยังเป็นการลด ภาวะโลกร้อน
ครับ
ลดขยะที่เกลื่อนกลาดในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับให้มันดูสะอาด หูสะอาดตาอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วก็อยากชักชวนคนที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกนะครับอยากให้เข้ามาเพราะมันมีประโยชน์มากครับเพราะว่าเราลดขยะในครัวเรือนเราได้ แล้วก็มีรายได้เพิ่ม
ครับ
ขึ้นมาในครัวเรือนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสวัสดิการตอบแทนเวลา สมาชิกในครัวเรือนคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตลงครับ
ครับ นี่ก็เป็นสวัสดิการที่
ใช่ครับ
ธนาคารขยะได้เข้ามาดูแลสมาชิกนะครับเป็นสวัสดิการช่วยในเรื่องเงินค่าฌาปนกิจศพนะครับก็เป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องนะครับ
เป็นประโยชน์มากครับ
ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ
หลายอย่างครับ
ก็ อยากจะให้ เชิญชวนนะครับว่าในเมื่อพี่บอกว่าดีเนี่ยหมายถึงว่าดีหลายอย่างเลยเมื่อกี้นะครับอยากให้เชิญชวน พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกธนาคารขยะนะครับ
ครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับที่เรายังไม่มีการรับซื้อขายขยะเนี่ย ขยะตามสองข้างทางที่จะเกลื่อนมากเลยครับเป็นพวกถุงพลาสติกนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีครับว่าเรามาคัดแยกขยะจากครัวเรือนของเราแล้ว ทำให้เราไม่ทิ้งทั่วไปนะครับก็เลยทำให้ดูบ้านเมืองสะอาด ก็ดู อีกอย่างบ้านเรามันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเลยครับมันก็ถ้าขยะเกลื่อนเหมือนทั่วไปแต่ก่อนนะครับมันก็ดูเหมือน พวกเราไม่รักษาความสะอาดกันนะครับ เราก็เลยมาคัดแยกตัวนี้ให้มันมีรายได้ขึ้นมา แล้วก็บริหารจัดการขยะในครัวเรือนของตัวเองได้มีรายได้เพิ่ม มีสวัสดิการเพิ่มอย่างนี้ครับก็ ทาง ไหนที่ยังไม่ได้ทำนะก็อยากให้ทำนะครับเพราะว่าดีจริงๆนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นการ เอาขยะไปขายนะครับดีกว่าไปทิ้งเฉยๆนะครับ
ครับการขยะในพื้นที่นะครับซึ่ง พี่จินดาก็เล่าให้ฟังนะฮะตั้งแต่มีการคัดแยกที่ครัวเรือนนะครับมีการ รวบรวมขยะนะครับรีไซเคิลเอามาขายนะครับเสร็จแล้วก็มีรายได้เข้าครอบครัวมีเงินสำหรับ ดูแลเป็นสวัสดิการสมาชิกนะครับสุดท้ายเนี่ยพูดได้น่าสนใจนะครับเพราะภูเรือเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
ใช่
ก็เราต้องช่วยกันเพื่อที่จะทำให้ ตำบลสานตมซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านเนาะของภูเรือถ้ามาจากอำเภอเมืองเนี่ยจะเป็นสานตม
ใช่ครับ ยิ่งบ้านผมนี่เป็นที่ท่องเที่ยวที่ทำกันขึ้นใหม่บนเขานะครับก็ต้องรักษาความสะอาด
คนแรก ครับผม
ดีเป็นพิเศษนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนักท่องเที่ยวมาก็จะเจอ
ครับ
บริเวณริมถนนสองข้างทางภูมิทัศน์ต่างๆของภูเรือเนี่ยมีความสะอาดสวยงามไม่มีขยะเลยนะครับก็ นักท่องเที่ยวก็ประทับใจนะฮะมาแล้วก็มาอีกนะฮะมาแล้วก็มา สร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ชาวอำเภอภูเรือของเรา ครับอันนี้ก็เป็น ภาพรวมของการดำเนินการในวันนี้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ครับ